นี่แหละโต๊ะอาหารสำหรับวันพิเศษ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการเลยในวันเกิด อ๋อ มีคนมา ฉันจะไปเปิดประตู สงสัยจังว่าใครมา สวัสดี ดอกไม้สำหรับเธอ น่ารักจัง ขนมหวานเต็มไปหมดเลย น่ากินสุดๆ ว้าว แถมมีน้ำพุช็อกโกแลตอีกด้วย ฉันจะลองจุ่มป๊อปคอร์นและมัชเมลโล่ อร่อยเกินบรรยาย ลองอย่างอื่นด้วยดีกว่า โอ้ฉันรักช็อกโกแลตมากเลย ฉันจะเอาดอกไม้แต่งใส่แจกันก่อนแขกจะมา นี่แหละเยี่ยมเลย ลองคุกกี้ด้วย
Yummy.
เจนนิเฟอร์ เธอกำลังทำอะไรน่ะ ปาร์ตี้ยังไม่เริ่มนะ แต่เธอก็เริ่มกินก่อนซะแล้ว โทษทีมีอา ฉันลองไม่ไหวนะ น้ำพุมันอร่อยมาก เอามานะ อะไรอีก มันต้องอยู่บนโต๊ะวันเกิดของฉันนะ โอ้ไม่เอานะ เธอทำชุดฉันเลอะหมดเลย ฉันไม่ยอมปล่อยเธอไปแน่ คอยดูเธอ รอเลย มาดูกันว่าใครจะชนะ ฉันมั่นใจว่าฉันเอาชนะเธอได้ใน challenge นี้ ฉันไม่คิดงั้น ฉันแน่วแน่สุดๆ และไม่มีอะไรหยุดฉันได้ สตรอเบอรี่สดๆ เยี่ยมเลย ฉันเริ่มได้แย่สุดๆ ฉันคงไม่พูดงั้น ฉันได้สตรอเบอรี่หอมสุกกำลังดี และช็อกโกแลตก็ทำให้มันอร่อยยิ่งขึ้น ฉันนี่โชคดีจริงๆ เธอก็อยากได้ใช่ไหมมีอา นี่ทำไมเธอถึงแกล้งฉันล่ะเจนนิเฟอร์ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันก็แค่อยากทำอะไรสนุกๆนะ สตรอเบอรี่เป็นของฉัน คนเดียว โอ้ยฉ่ำมาก เป็นคู่ที่ลงตัวกับช็อกโกแลตเลย หยุดโยนสักที ฉันไม่ชอบนะ ไม่เอานะ มันเป็นอุบัติเหตุ ฉันมีความคิดที่ดีกว่า เธอกำลังจะแกล้งฉันอีกแล้วเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันก็แค่อยากโชว์มายากลน่ะ มันออกมาเยี่ยมเลยใช่ไหม ยังไม่หมดนะ ฉันจะลองโรยหลายๆลูกเลย และฉันจะรับมันให้ได้
Yummy.
เริ่มอวยพรให้ฉันด้วยมีอา เอาไม่นะ มันผิดพลาดไป มันไม่เข้าปากสักอันเลย โอ้หน้าฉันมีแต่ช็อกโกแลต แล้วก็เสียสตรอเบอรี่ไปเปล่าๆด้วย เธอควรได้รับมันแล้ว ความผิดของเธอ มาดูกันเถอะว่าเธอจัดการกับพริกยังไง ฉันว่ากินพริกยังยากกว่ารับสตรอเบอรี่ในอากาศเสียอีก และฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะชอบมันไหม แต่ก็ไม่มีทางเลือกอะ ฉันได้ยินมาว่าบางคนก็กินพริกกับช็อกโกแลต ฉันนึกไม่ออกเลยว่าทำไม แต่นี่มันน่าสะอิดสะเอียนสุดๆ แต่ฉันรับไม่ไหว คอยดูเลย มีอาหน้าเธอกำลังแดง เพราะฉันกำลังติดไฟ ฉันกำลังพ่นไฟ ช่วยที ฉันต้องทำยังไง ฉันกำลังตื่นตระหนก เธอก็แค่หาน้ำให้ฉันสักแก้ว หรือดื่มช็อกโกแลตจากน้ำพุนี่ก็ได้ ฮ่อเขายังชั่ว แต่ฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนเพิ่งโดนเผา ฉันอยากจะพักสักนิด โอ้ไม่นะ เธอเผาสตรอเบอรี่ของฉัน โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุน่ะ ฉันรอไม่ไหวแล้วว่าอะไรอยู่ใต้ฝา ฉันได้ลูกกวาดสกิทเทิลฉันดีใจจังฉันได้ขนม แล้วเธอได้อะไรล่ะ มาดูกันเลย ให้ตาย นี่มันปลาดิบ จะอ้วก แล้วมันยังเหม็นสุดๆงั้นก็กินแล้วเข้าสิกลิ่นจะได้หายไป นี่เป็นสิ่งที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย มาดูกันว่าเธอจัดการยังไง อย่าเอาปลาเหม็นๆมาใกล้ฉันนะ เก็บไว้ดมเองสิ เธอนี่ใจดีจริงๆ บู แล้วเธอจะทำให้ฉันกลัวทำไม โอ้ หล่นเลย เอาปลาของเธอไปและกินมันให้หมด เธอพูดถูกอย่างหนึ่งฉันต้องกินให้เร็วเท่าที่ทำได้ หมดแล้ว ฉันทำมันได้แล้ว สยองสุดๆ ดีที่มันจบสักที งั้นก็ถึงเวลาของสกิทเทิลและฉันก็มีความคิดดีๆแล้ว เทลงใส่ถ้วย ด้วยช้อนนี้ ก็จะทำให้ฉันตักลูกกวาดที่เต็มไปด้วยช็อกโกแลตได้ ฉันว่ามันสะดวกสุดๆเลย ฉันขอบ้างได้ไหม อย่าเพิ่งกวนฉันสิเจนนิเฟอร์ เธอไม่เห็นหรอว่าฉันกำลังยุ่ง กับของที่อยู่ตรงหน้าของฉัน ในที่สุดฉันก็ได้ลองสกิทเทิลในช็อกโกแลต โอ้โห นี่มันอร่อยเหาะไปเลย ฉันไม่สงสัยเลย แต่ฉันขอลองบ้างสิ
Yummy.
เอาลูกกวาดกลับมาที่เดิมนะ ยายตะกะ แค่ให้เพื่อนสักชิ้นจะเป็นอะไรไป ดูสิ เราทำสกิทเทิลหกลงในน้ำพุเลย นี่มันดีที่สุดแล้ว ออกมาเยี่ยมเลย อร่อยจริงๆ ฉันก็อยากลอง ไม่และไม่อีกครั้ง ฉันบอกแล้วไง ฉันจะจำไว้เลย จานถัดไปมาเปิดดูพร้อมกันเถอะ เบอร์เกอร์แสนอร่อย ฉันมีความสุขมากๆเลย แล้วเธอล่ะได้อะไร เค้กก้อนใหญ่ สวยและอลังการมาก ครีมพวกนี้ทำให้ฉันหน้ามืด เธอทำอะไรน่ะ อย่าแตะต้องเค้กของฉันอีกครั้งด้วยมือสกปรกของเธอนะ เธอก็กินเบอร์เกอร์ไปสิ เธอพูดถูก ฉันมีสิ่งที่ต้องทำ ราดด้วยช็อกโกแลตแล้วก็ลอง สงสัยจังรสชาติจะออกมาเป็นยังไง ฉันไม่เคยกินเบอร์เกอร์กับช็อกโกแลตมาก่อนเลย แต่ฉันว่าอย่าลองดีกว่า ยีบื้อ มันก็เห็นได้ชัดว่าสองอย่างเนี้ยมันไม่เข้ากันสุดๆ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เธอต้องกินไส้เบอร์เกอร์ให้หมดก่อน ทั้งแตงกวามะเขือเทศผักกาดเนื้อและซอส จากนั้นก็เหลือสิ่งที่สำคัญ และช็อกโกแลตเคลือบขนมปังจะเป็นของหวานของฉัน โอ้ใช่ ฉันเกือบลืมชีสไปนะ ต้องกินมันด้วย มันอร่อยโดยไม่ต้องมีช็อกโกแลตช่วย ดูเนื้อย่างนี่สิ เธอจะไม่ชอบมันได้ยังไง โดยส่วนตัวฉันคิดว่ามันยากที่ปฏิเสธสุดๆ แล้วก็ฉันเกือบจะอิ่มแล้ว กินแล้วแล้ว อดทนอีกนิดนึง ฉันเกือบจะกินหมดแล้ว ใช่ เหลือแค่ขนมปังแล้ว อย่างที่คิดถึงเวลาอาบมันด้วยน้ำพุแล้ว
All right, all right, all right.
มันต้องออกมาเหมือนเค้กหรือแซนด์วิชแน่ๆ หน้าตาและกลิ่นดีเวอร์ โอ้ อร่อยจัง แผนฉันได้ผล เยี่ยมไปเลย ฉันอิ่มแล้ว ฉันดีใจกับเธอด้วยที่กินหมด งั้นฉันก็ลองกินเค้กของตัวเองได้ แต่จะกินยังไงให้มันไม่เลอะ นึกออกแล้ว เธอต้องตัดมันเป็นชิ้นๆ แล้วก็จุ่มมันในช็อกโกแลตไง ง่ายขึ้นเยอะเลย ฉันต้องเร่งเครื่องนิดหนึ่งแล้ว มานี่เลยเจ้าเค้ก ถึงเวลาอาบน้ำด้วยช็อกโกแลต ฉันมั่นใจว่ามันต้องออกมาดีงามมาก จะเป็นอย่างอื่นได้ไง ดูน่ากินสุดๆ ถึงเวลาชิม อย่างที่ฉันคิดไว้เลย ขอฉันกินด้วยสิ เราเป็นเพื่อนกันนะจำได้ไหม มันไม่มีผลอะไรสักหน่อย ไม่ งั้นก็ ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเองยายจอมตะกะ เธอไม่เคยแบ่งฉันเลย งั้นฉันจะใส่ซอสตาบาสโกลงไปในน้ำพุมาดูกันว่าเธอจะว่ายังไง และฉันมั่นใจว่าเธอไม่ชอบรสเผ็ดแน่ๆ แค่ไม่กี่หยดก็พอแล้ว ตอนนี้ก็แค่รอ ฉันอยากกินมันอีก มันอร่อยมาก เธอหยุดไม่ได้หรอก
All right,
เธอชอบมันมากเลยเหรอ มากๆ แน่นอน แต่ทำไมมันเผ็ดจัง ปากฉันกำลังติดไฟ ฉันต้องกินช็อกโกแลต โอ๊ย มันไม่ดีขึ้นเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนว่ายิ่งกินก็ยิ่งเผ็ด ช่วยด้วย Oh my god. ก็ดูเหมือนว่าเธอจะกินช็อกโกแลตใส่ตาบาสโกมากเกินไป ฉันต้องช่วยดับไฟก่อน มันไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอ แต่ก็ไม่สำคัญหรอก เพราะตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว เอ้ยเธอต้องการอะไรบริตนี่โอ้โหขอบคุณนะ แล้วโทรศัพท์มาทำไมเนี่ย ดูนี่ก่อนสิ ฉันจะ life hack ที่สุดยอดมาไปทดสอบกันไหมฉันไม่ค่อยเชื่อนะ แล้วถ้าอยากกินช็อกโกแลตงั้นก็ไปด้วยกัน เราอยู่ในห้องครัว นิโคลฉันจะไม่ให้ช็อกโกแลตกับเธอนะจนกว่าเราจะทดสอบ life hack อันนี้เสร็จนะ ไม่ต้องขอด้วย เอากาต้นน้ำมา แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไป จากนั้นก็เปิดเครื่อง มันจะละลายเร็วมากโอ้โหฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ต้องไปเอาน้ำแข็งในช่องแช่แข็งนี้ นี่ไงน้ำแข็งได้แล้ว แต่ว่ามือฉันเย็นเป็นบ้าเลย มันแข็งแล้ว เอาละเอ้ยเอ้ยร้อนจังเลยนิโครับช็อกโกแลตแล้ว โอ้มือฉันรู้สึกอุ่นขึ้นเยอะ เอาล่ะมาทดสอบ life hack ของเธอกัน ก่อนอื่นก็ฉีกปลายห่อ แล้วก็บีบลงไปบนน้ำแข็งเป็นรูปหัวใจหวังมันจะได้ผลนะ ใช่แล้วมันได้ผลจริงๆ และในที่สุดฉันก็สามารถกินช็อกโกแลตได้แล้ว วิเศษเลย ฉันรู้ว่า life hack ครั้งนี้ต้องสำเร็จ ตอนนี้ฉันกำลังสร้างปราสาททรายหลังใหญ่ เป็นไง ใช่ มันได้ผล ตอนนี้ก็มาพักผ่อนกัน มีอะไรใหม่ๆใน TikTok บ้างไหมนะ โอ้โห เขาใช้ทรายทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ มันดูง่ายมาก ฉันต้องรีบเอาคลิปนี้ไปให้นิโคลดู แล้วก็เอาทรายไปด้วย นิโคล ดูนี่สิ ฉันเอาทรายมาด้วยนะ บริตนี่ เดี๋ยวก่อนนะเธอจะเข้าใจ ดูนี่สิ เธอคิดว่าไงล่ะ โอ้โห มันดูเจ๋งมากเลย งั้นมาทดสอบกันเถอะ เอาทรายของเธอไปด้วย แล้วก็ไปที่ห้องครัวกัน อ่ะทรายอยู่นี่แล้ว แล้วเราต้องการอะไรอีก สำหรับการทดลองนี้ เราต้องมีชุดพิเศษ เปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อน ใช้ถุงมือแล้วก็หน้ากากป้องกันด้วย ทุกอย่างจะได้ปลอดภัยยังไงล่ะ พร้อมแล้ว และตอนนี้เราต้องการผงโซดา เทโซดาลงไปที่ทรายเล็กน้อย เออ ฉันคันจมูกอะฮัชชื่อ โซดากับทรายกระจายไปหมดเลยแถมเข้าหูด้วย เธอควรจะจำไกลๆกว่านี้นะ ฉันเต็มไปด้วยทรายแล้วก็โซดา Please. ช่างเถอะ ไม่ต้องห่วงฉันไม่โกรธนานหรอก อย่าลืมไปว่าเราต้องเพิ่มน้ำตาลอีกเล็กน้อย โรยลงไปบนเบกกิ้งโซดา จากนั้นก็ตามด้วยน้ำส้มสายชู ที่เหลือก็แค่ทำให้ทุกอย่างลุกเป็นไฟ โอ้ฉันตื่นเต้นจัง หวังว่ามันจะสำเร็จนะ โอ้โหเธอเห็นนี่ปะ มันได้ผล งูทรายกำลังออกมาแล้ว เจ๋งจัง นี่ เอาไปสิชิ้นนี้เป็นของเธอ แล้วจากนั้นก็มาลองบี้ ดูสิมันบอบบางเหมือนปุยนุ่น โอ้โห ฉันก็อยากทำ โอ้เจ๋งไปเลย ฉันชอบนะ life hack ครั้งนี้ได้5 ดาว TikTok น่าสนใจจังเลย ฉันอยากดูมันตลอดไปมีอะไรใหม่ไหมนะ การทดลองบางอย่างกับลูกโป่งและน้ำเหรอ อ่าฮะ ถูกับขนอะไรสักอย่าง อะไรกันเนี่ย ถามจริง มันคือเวทมนต์งั้นเหรอ นิโคลต้องไม่เชื่อแน่ๆเอาล่ะ ฉันมีลูกโป่งกับแก้วโค้กกันแล้ว ก่อนอื่นก็มาเพิ่มกระแสไฟฟ้าให้กับลูกโป่งเล็กน้อย ผมของนิโคลต้องช่วยในเรื่องนี้ ถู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 เรียบร้อย ให้ตายเถอะเธอทำผมฉันยุ่งหมดเลยแถมยังไฟช็อตด้วย นี่มันตลกเลยนะ งั้นให้ฉันช่วยเรื่องโค้กแล้วกัน ฉันคิดว่าฉันสามารถเจาะรูด้วยกิ๊บหนีบผมของฉันได้ โอ้แล้วเข้า มันได้ผลแล้ว ต้องได้ทดสอบก่อนโค้กจะหมด อ๋อใช่แล้วตอนนี้แหละ แค่เอาลูกโป่งเข้าไปใกล้ๆ โอ้โห มันดึงดูดน้ำโค้กเข้ามาใกล้ลูกโป่งได้จริงๆ การทดลองสำเร็จแล้ว มันได้ผล เย้ แต่ว่าโต๊ะเต็มไปด้วยโค้ก เดี๋ยวแม่ก็ทำความสะอาดเองแหละ ครั้งนี้ได้5 เต็ม 5ไปเลย ยูฮู แต่ตอนนี้พักก่อน ไม่ได้ดู TikTok มาตั้ง5 นาทีแล้ว มีอะไรเจ๋งๆหรือเปล่านะ มันคืออะไรอะ ไม่อยากจะเชื่อ ต้องเอาไปให้นิโคดูเดี๋ยวนี้ ไปกันเลย อ๋อ ฉันจับยานได้แล้ว นิโคขอรบกวนแป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะหลับอยู่งั้นเหรอ โอ้ย โอ้โทษทีนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจแต่ฉันช่วย น่าสงสารจังน้องฉัน แต่ช่างเถอะ ดูนี่สิ ฉันจะ life hack ครั้งใหม่แล้ว เห็นปะ เธอคิดว่าไง ไปทดลองกันไหม เย่ไปกันเลย เอาล่ะเรามาถึงห้องครัวแล้วมีหม้อแล้วด้วย จากนั้นก็เทน้ำลงไป ฉันคิดว่าน่าจะพอนะ และจากนั้นเราต้องการเกลือ ถ้าไม่มันจะไม่เกิดอะไรขึ้น เธอว่าพอหรือเปล่าอ่ะ ฉันว่าไม่ใส่ลงไปเยอะๆเลย แบบนี้แหละ พอแน่บริตนี่ life hack ต้องทำตามสูตรนะ เออช่างเถอะ ตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และจากนั้นก็เทใส่แก้ว แล้วใครจะเป็นคนทดสอบล่ะ มาเป่ายิงฉุบกันปะ มันก็ได้ เป่ายิงฉุบ ฉันชนะ เย้ ฉันจะได้ทดสอบ เอานิ้วจุ่มลงไปในน้ำ เอ๊ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ ไม่ต้องเสียใจนะบริตนี่ บางทีมันก็ล้มเหลวได้ แต่ครั้งนี้ได้0 ดาว เราต้องหาการทดลองที่มันได้ผลจริงๆ มาดูกัน น้ำมัน เมนทอส แล้วก็โค้ก อะไรกันเนี่ย การทดลองครั้งนี้ต้องได้ผลแน่ๆ โอ้ ฉันเผลอพันตัวเองไว้กับโยโย่อะ ก็ได้ ฉันต้องคลานไปหานิโคล นิโคลฉันกำลังมาแล้ว ฉันชอบพับออริกามิเออนั่นคืออะไร บริตนี่เธอเป็นอะไรไป ลุกขึ้นมาก่อนสิ ฉันเจอการทดลองสุดเจ๋งมาทดสอบกันมะ มันดูเจ๋งจริง เธอพูดถูก แต่ช่วยฉันก่อนนะ พร้อมแล้ว งั้นก็ไปที่ห้องครัวกัน ที่นี่เรามีโค้กแล้วก็เมนทอส แล้วแจกันอยู่ที่ไหน โอ้มันอยู่นี่ไง เยี่ยมมาก งั้นเธอเทน้ำมันใส่ลงไปนะ สบายมาก น้ำมันมาแล้วครับ และจากนั้นก็ใส่เมนทอสลงไป หลายๆเม็ดเลย นี่บริตนี่เรากำลังทดลองกันอยู่นะ เอามาเดี๋ยวนี้เลย ก็ได้ก็ได้เอาไปสิ โอ้โห ดูนี่สิ มันได้ผลนะ ว้าว เจ๋งจัง มันออกมาสุดยอดมาก เราเก่งที่สุด การทดสอบครั้งนี้ได้5ใช่ น่าสนใจจัง ฉันเจอคลิปเจ๋งๆแล้ว เขาใช้เลมอน ตรงอย่างนี้สิ ถามจริง นิโคลต้องช็อกจนหมดสติแน่รีบไปหาเธอกันดีกว่าใช่แล้วข้อนี้ตอบ6ข้อนี้ตอบ12นิโคลสวัสดี นิโคลไปทำการบ้านที่หลังนะ ตั้งใจฟังฉันก่อนสิ โอ้โทษที ฉันทำสมุดของเธอพังเลย แต่ทั้งหมดเพราะการทดลองนะ
What?
เธอคิดว่ามันเจ๋งใช่ปะล่ะ ฉันไม่เชื่อหรอก แต่ก็มาทดสอบกัน งั้นตามฉันมานะ เราอยู่ในห้องครัวแล้ว นั่งก่อน เจ้าของที่เราต้องการมา เราต้องการเลมอน และแม่ก็ปลูกเลมอนไว้ในบ้าน2-3 ต้น แม่คงไม่ว่าอะไรถ้าฉันลืมสักลูกนะ เอ้ย อะไรกันเนี่ยบ้านหมดหรือเปล่า ช่างเถอะนิโคลรีบฟื้นเร็วๆนะ เดี๋ยวฉันเอาเลมอนไปก่อน ตอนนี้เราต้องหั่นมัน ด้วยการโจมตีด้วยดาบใหม่ของฉันที่ฉันฝึกมา ใช่แล้ว อยู่เฉยๆนั้นเลมอนแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ด้วยดาบนี้ เรียบร้อย โอ้ว้าวเจ๋งจัง ขอบคุณ ตอนนี้เราต้องการกระดาษ1แผ่น จุ่มนิ้วลงไปในน้ำเลมอน แล้วก็เขียนข้อความลับบนกระดาษ อย่าแอบมองนะ มันคือเซอร์ไพรส์ จากนั้นก็ถือกระดาษไว้เหนือไฟ โอ้โห มันได้ผลจริงๆ มันคือช่องของเราแหละ มีแค่เราที่ทดสอบการทดสอบที่เจ๋งที่สุด เอาไป5 ดาวเลย